สวัสดีครับทุกท่านครับ SAKCHAI Channel นะฮะ วันนี้นำเสนอครับ เกี่ยวกับโครงสร้างนะครับ โครงสร้างและกรอบอัตรากำลัง ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานครนะครับ ก็คือเหล่าดับเพลิงทั้งหลายเนี่ยนะครับ ว่า จะต้องมีโครงสร้างมีสำนักงาน สังกัดอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะ นะครับฉะนั้น ก็จะเกี่ยวโยงกับ มติของกก.ครับที่ เขียนไว้ปรับปรุงล่าสุดนะฮะ มติกก.ครั้งที่ 10/2561 เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2561 และมติอกก.สามัญข้าราชการสามัญ ครั้งที่ 1/2562 เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ ล่าสุดนะครับ มติการแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ มาดูนะครับนะฮะ มาดูโครงสร้างหลักๆครับนะครับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีหน้าที่ดังนี้ นะครับ ก็จะได้เรียง 1 2 3 ไปจนถึงนู่นแล้วครับ ข้อ 9 นะฮะ 1 ก็จะเป็นการปฏิบัติการป้องกันและระงับเหตุอัคคีภัย รวมถึงบรรเทาสาธารณภัยประเภทอื่นๆในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลหรือตามที่ร้องขอ กำหนดมาตรฐานและ มาตรฐานความปลอดภัยในการป้องกันระงับอัคคีภัยและบรรเทาสาธารณภัย 3 ประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและหน่วยงานต่างประเทศในการดำเนินการป้องกันระงับอัคคีภัยและบรรเทาสาธารณภัยทุกประเภท 4. ให้การสงเคราะห์และบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัย 5. ส่งเสริมมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 6. จัดทำแผนแม่บทแผนปฏิบัติการต่างๆให้เป็นไปตามแผนแม่บทระดับกรุงเทพมหานครและระดับชาติ 7. ฝึกอบรมฝึกปฏิบัติในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้แก่หน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนทั่วไป 8. จัดหาควบคุมบำรุงรักษาเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์ยานพาหนะ รวมทั้งนำเทคโนโลยีสารสนเทศและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในด้านสาธารณภัย 8 ผ่านไปแล้วนะครับข้อ 9 ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องและได้รับมอบหมาย นะครับ แยกเป็นส่วนของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเลย นะครับ 1. สำนักงานเลขานุการ แบ่งออกเป็นกลุ่มงาน ช่วยนักบริหารฝ่ายการเจ้าหน้าที่ กลุ่มงานนิติการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายคลัง ฝ่ายซ่อมบำรุงยานพาหนะ นะครับ นี่ก็จะอยู่ในส่วนของสำนักงานเลขานุการ นะครับ 2. สำนักงาน ยุทธศาสตร์การป้องกันสาธารณภัย นะครับ ก็จะมี ฝ่ายบริหารงานทั่วไป กลุ่มงานฝึกอบรม ส่วนแผนและมาตรฐานการป้องกันสาธารณภัย กลุ่มงานนโยบายและแผน กลุ่มงานวิศวกรรมป้องกันอัคคีภัย กลุ่มงานมาตรฐานความปลอดภัย นะครับ นี่คือโครงสร้างที่2นะครับ มาดูโครงสร้างที่3ครับ สำนักงานอำนวยการสาธารณภัย สำนักงานอำนวยการสาธารณภัยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่าย ก็จะเป็น ฝ่ายการสื่อสารและสารสนเทศ ส่วนช่วยบัญชาการสาธารณภัย ฝ่ายกิจการอาสาสมัคร ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ประสบภัย ฝ่ายปฏิบัติการพิเศษหรือฝ่ายปฏิบัติการพิเศษและกู้ภัยทางน้ำ นะครับ นี่ฮะ3แล้วนะฮะ 4 ก็จะแบ่งออกเป็น กองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัย1นะครับ แบ่งย่อยออกไปครับนะครับ กองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัยเนี่ย นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น6กองนะครับ มาดูกองที่1เลยนะครับ กองที่1นะครับ กองที่1ก็จะมี สถานีดับเพลิง ดุสิต สามเสน ห้วยขวาง พญาไท ภูเขาทอง สวนมะลิ สุทธิสาร บางกะปิ นะครับ นี่คือกองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัย1นะครับ แบ่งแยกพื้นที่ออกไปนะครับ กองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัย2มาดูว่ามีสถานีใดบ้างนะครับ 1. ทุ่งมหาเมฆ คลองเตย บ่อนไก่ พระโขนง ถนนจันทร์ บรรทัดทอง ยานนาวา และบางรักครับ นี่คือกอง2นะครับ กอง3ครับ กอง 3 จะมีสถานีบางโพ บางเขน ลาดยาว บางซ่อน ลาดพร้าว นี่ฮะ กอง 4 จะมีสถานีบางชัน หัวหมาก ประเวศ ลาดกระบัง นั่นคือกอง 4 นะฮะ มาดูกอง 5 ครับกอง 5 กอง 5 ปากคลองสาน ธนบุรี บางขุนนนท์ ดาวคะนอง ตลาดภู บวรมงคล บางอ้อ ตลิ่งชัน กองที่ 6 ครับ กองสุดท้ายกองที่ 6 มีสถานีบางแค ทุ่งครุ บางขุนเทียน หนองแขม นี่ นะครับ ก็เป็นโครงสร้างนะครับที่ปรับปรุงใหม่ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ มีท่านพันตำรวจโทสมเกียรตินนทแก้วนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ฝากน้องๆว่าอาจจะเป็นแนวข้อสอบนะครับ เผื่อว่าได้มารับทำงานร่วมกันนะครับก็จะแบ่งเป็นพื้นที่นะครับ สิ่งที่ผมกล่าวไปก็คือกอง 1 ถึงกอง 6 ก็คือสถานีหลักนะครับ เป็นโครงสร้างหลัก นะฮะเป็นโครงสร้างหลักๆนะครับ ที่กก.กำหนด ให้เป็นตำแหน่งนะครับ ให้มีตำแหน่งหน้าที่นะครับ นั่นคือ บทบาทของกก.กำหนดหน่วยงานราชการนะครับ ส่วนราชการนะฮะก็เก็บมาฝากน้องๆนะครับ ที่จะสอบนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันพรุ่งนี้ในการสอบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามฮะขอบคุณที่รับชมนะฮะขอบคุณครับ